วันนี้มาตอบคำถามท่านหนึ่งนะครับ ได้ถามเข้ามาว่า ถ้าเรากบโคนกล้วย ทั้งหมดนี้ แล้วหน่อเขาจะเสียไหม ผมจะให้ดูครับ โคนกล้วยก่อนที่ผมจะกบจะเป็นลักษณะนี้ครับ จะมีหน่อรอบ โดยลักษณะของกล้วยแล้ว เขาจะตั้งโคนอยู่ที่ผิวดินครับ เขาจะไม่อยู่ลึก ผมจะกบมิดเลยครับ นี่เป็นโคนกล้วยที่ผมกบแล้วครับ จะกบแบบนี้เลยครับ ทั้งหมด กบไม่ให้เห็นหน่อเลยครับผม ก็จะตอบคำถามนะครับว่า หน่อเขาจะเสียไหม หน่อเขาจะอยู่แบบนี้ครับ เรากบทับไปเลยหน่อเขาจะไม่เสียครับ โดยธรรมชาติของกล้วยแล้ว เขาจะสร้างเง่าอยู่ที่ผิวดินแบบนี้นะครับ แบบต้นแม่ ถ้าเรากบกบทับไปเลย เขาก็จะ จากเดิมเง่าเขาจะอยู่ติดแม่ครับ เง่าต้นแบบนี้ครับ เขาจะอยู่ติดกับต้นแม่ ถ้าเรากบ ถ้าเรากบดินทับไปปุ๊บ เขาก็จะขยับเง่าขึ้นมานะครับ เขาจะสร้างเง่าอยู่ผิวดิน มาสร้างเง่าอยู่นี่ ก็จะทำให้เง่าห่างจากต้นแม่แล้วเวลาเราขุดหน่อก็ จะขุดง่ายครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเรากบ ทับ ก็หน่อเขาจะ ชะงักไปพักหนึ่งครับ เพราะว่าเขาใช้เวลาสร้างเง่าแล้วก็แทงหน่อขึ้นมาใหม่ ก็จะช้ากว่า แต่ถ้าเราตัดเฉยๆโดยที่ไม่กบโคนครับ อาทิตย์เดียวเราก็ต้องมาตัดอีกแล้วครับ แป๊บเดียวครับยาวเร็ว อันนี้ตัดได้ สองวันเองครับ วันนี้วันที่สอง นี่ครับ นี่ก็ยาวขึ้นมาแล้วครับ เราต้องเราต้องตัดบ่อย ช่วงแรก แต่ถ้าเรากบโคน ก็จะช่วยได้ครับ ก็จะชะลอไประยะหนึ่ง แล้วก็ข้อดีคือจะกบราก ล่อรากที่ออกจากโคนรากใหม่ครับ ที่ออกจากโคนมาให้มาหากินได้ ผิวดินครับ เพราะว่าธรรมชาติของกล้วยเขาจะ รากเขาจะอยู่ผิวดิน ก็นี่แหละครับคือเหตุผลที่จะต้องกบโคนนะครับ แล้วก็หน่อก็ไม่เสียหายครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับหน่อ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ไว้หน่อ ช่วงตกเครือแล้วครับ เราถึงจะไว้หน่อเริ่มไว้หน่อ ช่วงนี้เราไม่เป็นไรครับ เราต้องรีบจัดการหน่อก่อน ก็เป็นว่าไม่เสียหายนะครับ ไม่มีผล กับเป็นผลดีกับกล้วยครับ จะได้โตเร็ว ครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ